สวัสดีครับทุกคนวันนี้พบกันกับผม Mako Gaming อีกแล้วนะครับผม Makoto เอง ก็วันนี้เราจะมาพูดคุยในเรื่องของ 5 ตัวละครแนะนำของฝั่ง Survival นะครับ เป็น 5 ตัวที่แนะนำสำหรับมือใหม่เล่นง่าย แน่นอน ไม่อวยตัวไหนเกินเบอร์แน่นอน อันนี้เป็นความคิดเห็นส่วนตัวนะครับ โอเค ก่อนเราไปเริ่มก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe กันให้ผมด้วยนะครับ จะได้เจอร่างมีผมเร็วๆนะ อยากเจอไหม เป็นชิบิตัวน้อย จะได้เจอ background story ด้วยนะ นั่นแหละนะครับ ก็แล้วเราเข้าเรื่องกันเลย <laughs> เราเข้าเรื่องกันเลยนะครับ ตัวแรกนะครับ ตัวแรกของเราผมขอแนะนำเป็น Cheerleader ครับ เป็นตัวที่ทั้งถ่วงเวลาได้ ช่วยเพื่อนได้ หรือช่วยเพื่อนระยะไกลก็ช่วยได้นะครับ ปั่นก็ไม่ได้ปั่นช้าอะไรขนาดนั้นนะครับ เป็นตัวที่กลางๆเลยครับ เหมาะสำหรับมือใหม่นะครับ skill หนึ่งนะครับ จะเป็นการกดวิ่งเร็วครับ แล้วก็จะแบบเหนื่อยสักนิดสักหน่อย ก็แบบใช้ combo กับ sprint ก็ได้นะครับ ใช้ skill ปุ๊บแล้วก็ข้ามหน้าต่างแล้ววิ่งนู่นวิ่งฉีกไปไกลๆแล้วหันก็ตามไม่ทัน แล้วพอพักเหนื่อยเสร็จก็กดวิ่งได้อีกนะครับ หรือว่าจะแบบว่าใช้ skill ครั้งหนึ่งปุ๊บ ก็กดรี cooldown ให้ตัวเองแล้วก็ใช้ skill ต่อเนื่องเลยครับ นั่นแหละนะ ก็เป็นเชลเดอร์นะครับ ตัวที่ช่วงนี้ patch นี้ season นี้ก็มีคนหยิบมาเยอะอยู่นะ เจอบ่อยมากจากที่เล่นมานะครับ นั่นแหละเชียร์ลีดเดอร์นะครับ แถมมี skin สวยเยอะมาก เพิ่งเข้ามา collab ก็เยอะนะแบบดีครับ ลองไปแนะนำลองเอาไปเล่นกันนะครับ ซับเพื่อนได้ดีด้วยนะตัวเนี้ยเชียร์ลีดเดอร์แบบวิ่งอยู่ใกล้ๆเพื่อนทำให้เพื่อนได้วิ่งเร็วเพิ่มด้วยนะ หรือไม่ก็ถ้าชาร์จเชียร์เกจการเชียร์จนเต็มอะครับ เพื่อนก็ลุกได้เลยนะแบบดีครับ แต่ถ้าเพื่อนจูไม่แข็งก็เราก็วิ่งบล็อกก็ได้มั้ง นั่นแหละครับ แนะนำตัวแรกเป็นเชียร์ลีดเดอร์นะครับ โอเคนะครับผม ตัวต่อไปจะเป็นตัวที่2นะครับ ตัวที่2ขอแนะนำเป็นฉีเลยครับ ฉีหรือนักโบราณวัตถุของเรานั่นเอง โดยฉีเป็นตัวที่แบบสร้างเกมสร้างจังหวะให้เพื่อนได้นะครับ โดยการตีปาบปาบปาบ3รอบ นั่นแหละนะครับ จุดเด่นคือการ stun เราสามารถ stun ฮันได้ด้วยการตี ซับเพื่อนก็ได้ จูก็ดี นะยิ่งต้นเกมเจอฮันนะเราก็ตีป้าป้าป้าไป3ทีฮันก็ ตีเราไม่ได้ไป หลายวิแล้ว แต่เหมือน จำไม่ผิดว่าเขาเพิ่งปรับใหม่ เพิ่ง nerf ฉีใช่ไหมจำไม่ผิดใช่แหละ นั่นแหละนะฉีครับทั้ง จูก็ได้ซับเพื่อนก็ได้ แต่ปั่นไฟก็ปั่นได้อยู่นะแต่ถ้าเปิดประตูก็ ให้เพื่อนเปิดเถอะ เพราะว่าเปิดประตูช้านะ 30% มั้งถ้าจำไม่ผิดนะครับ นั่นแหละนะตัวที่2เป็นฉีนะครับตัวนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะเพราะว่า คนก็เล่นกันเยอะและเป็นตัวที่นิยมกันอยู่แล้ว ด้วยนะ เราก็ มาถึงตัวที่3กันแล้วนะครับผม ตัวที่3ผมขอแนะนำเป็น Explorer หรือนักสำรวจนะครับ ไอ้ตัวจิ๋วนั่นเอง ไอ้ตัวจิ๋วนี่ เป็นตัวปั่นนะครับเราขอแนะนำในด้านตัวปั่นบ้าง เผื่อใครอยากเล่นตัวปั่นอะไรยังไงอย่างนี้ ก็ต้นเกมมาเราสามารถ ใช้ไอเทมของเราย่อส่วนได้นะครับย่อส่วนถ้าฮันอยู่ใกล้มันจะขึ้นลูกศรสีแดงๆเราสามารถหลบหลีกฮันได้ นะจากการย่อส่วนนั่นแหละเราก็แอบได้นะ พยายามอย่าเจอฮันแต่ถ้าเกิดมาเจอฮันเลยฮันเดินมาหาเลยก็ ต้องใช้ skill การจูนิดนึงแล้วก็ อาจจะย่อส่วนแอบหน่อยๆนะครับ แต่ว่าถ้าเอาเป็นสายจูจริงๆหรือไม่ก็เอาเป็นแบบสายวิ่งหนีวิ่งฉีกจริงๆก็ ให้อา perk รอยเท้าหายเร็วมานะครับเพราะมันจะ combo กับ skill ติดตัวที่รอยเท้าจะหายเร็วขึ้นนะครับ จะทำให้เรารอดจาก hunter ได้ดีมาก ส่วน skill มันก็ใช้ง่ายๆเลยแบบไม่มีอะไรซับซ้อนซ่อนเงื่อน พูดถูกไหมไม่มีอะไรซับซ้อนซ่อนเงื่อนเลยครับ ก็คือ วิ่ง ไปหาสมบัติครับแล้วก็ขุดสมบัติ อาจจะขุดนานหน่อย แต่ ก็ดีครับดีกว่าไปโดนไล่ แล้วไม่ได้ปั่น แล้วก็หาสมบัตินะครับ จากนั้นพอหาสมบัติเสร็จแล้วก็ไป boost เครื่องปิ้งเครื่องขึ้นมา 50% แล้วเราอาจจะไปช่วย boost เครื่องของเพื่อนให้เพื่อนปั่นเร็วแล้วก็รีบไป ช่วยปั่นเครื่องอื่นต่อแล้วก็หาสมบัติต่อนะครับ สมบัติใน map มี3อันนะครับถ้าเราขุดอันนึงปุ๊บอีกอันนึงก็จะขึ้นมาให้ขุดต่อในที่ต่อไป แต่ส่วนมาก ถ้าทีม แบบตึงๆจริงๆก็ใช้แค่2แผ่นก็ พร้อมจุดแล้วครับ นั่นแหละ ก็เป็นตัวที่ดีตัวหนึ่งเลยนะครับ สำหรับมือใหม่นะถ้าแบบว่าไม่อยากเจอฮันไม่อยากจูก็แอบตั้งแต่ต้นเกมเลยครับ ผมว่า รอแน่ โอเคครับ โอเคนะครับ เรามาถึงตัวที่ 4 กันแล้ว ตัวที่ 4 เราจะแนะนำเป็นตัวปั่นอีกตัวนะครับ ตัวปั่น ก็ใช่ก็ตัวปั่นเลยนะครับ เป็นแนะนำเป็น lawyer นะครับ หรือทนายนั่นเอง ทนาย ใช่ครับ ทนาย ก็หลังจากการปรับทนาย ตั้งแต่ตอนนู้นนะ ทนายก็เก่งขึ้นนะ เก่งขึ้นมาก การใช้แผนที่ ก็ดูฮันได้แล้วก็สามารถแบบว่าหลบหลีกฮันได้ ถ้าเราลิงคอเกมกับเพื่อนผมก็บอกเพื่อน ได้ว่าใครจะไปรับฮันใครจะวิ่งนู่นล่อฮันนู่นนี่นั่นอะไรได้นะครับ แถมทนายยังแบบเก็บ stack การปั่นให้ปั่นเร็วขึ้น stack วิ่งเร็วขึ้น stack ข้ามหน้าต่างเร็วขึ้น เก็บได้หมดเลยครับ แต่ว่าเหมือนจะเพิ่งโดน nerf ซะด้วยสิ แต่ก็ยังเก่งอยู่ครับ คนก็เอามาเล่นเยอะอยู่ เป็นตัวเอาตัวรอดเก่งครับ ถ้าจุกไม่แข็งก็สวยหน่อยนะครับ แต่ว่ารวมๆแล้วก็ดีเลยครับ เป็นตัวแบบบอกเพื่อนได้ว่าฮันอยู่ไหนอะไรยังไง แล้วก็จุกได้พอจุกได้อยู่ปั่นก็ปั่นเร็ว ก็คือครบเครื่อง เรื่องการหนีนั่นเองนะครับ ก็ไม่มีอะไรจะแนะนำเพิ่มแล้วเพราะว่าตัวมันก็ตัว basic อะครับ ไม่มีอะไรเป็นพิเศษนะ เรามาถึงตัวที่ 5 ตัวสุดท้ายกันแล้วนะครับ ตัวที่ผมอยากแนะนำตัวสุดท้ายก็จะเป็นตัวไหนไม่ได้เลยนอกจาก Eli ครับ Eli หรือนะผู้อยากรู้นั่นเอง โอ้โห ไม่ได้อวย ไม่ได้ล็อก ไม่ได้ล็อกมง ล็อกมงเลยเลยครับ หยอกหยอกหยอกนะครับ หยอก จริงๆตัวที่ 5 ครับ อยากจะแนะนำเป็นนักข่าวนะครับ ด้วย mobility โอ้โห ด้วย mobility ในการเล่นนะครับ เราสามารถเอากล้องบล็อกตัวเองได้ หรือก็มาช่วยเพื่อนก็ได้ บล็อกตัวเองได้ บล็อกแล้ววิ่งเข้าไม้อะ พยายามดันตัวเองให้อยู่ข้างหน้า ได้ตัวบล็อกไว้อะ นั่นแหละปั่นไฟก็ไม่ได้ปั่นช้าอะไรมากนะ ประตูก็เปิดไว จุกก็จุกได้ มีของช่วย ซับเพื่อนก็เอาของไปบล็อกได้นะครับ ช่วยแบบว่ากันทางรอดักไม้อะไรอย่างเงี้ย มันเป็นอีกตัวหนึ่งที่ดีนะครับ มีคนเล่นเยอะด้วย สำหรับตัวช่วยนะครับ มันนี่เป็นหมวดหมู่ <coughs> อุ้ย เสียง <coughs> นี่เป็นหมวดหมู่ของตัวช่วยนะครับ นักข่าวนี่ ถือว่าดีแจ่ม very good ถ้าเราไม่ห่วงไอเทมอะนะ ถ้าไม่ห่วงไอเทมเราก็จุกนานๆได้อยู่นะ คือดีครับ ก็นั่นแหละนะครับ ตัวสุดท้ายเป็นนักข่าว ทุกคนก็ลองเอาไปเล่นกันได้นะครับ ทุกตัวที่กล่าวมาด้านต้นนี้ โอเคครับก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับ 5 ตัวแนะนำในการ เล่น 5 ตัวที่ผมแนะนำให้มือใหม่หัดเล่นนะครับ เป็นตัวที่ เล่นง่ายเข้าใจง่ายครับ ไม่ยากเลย แต่บางตัวอาจจะกดปุ่มยากนิดหน่อยถ้าเล่นบน PC นะครับ นั่นแหละครับ ก็สำหรับวันนี้อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe กันด้วยนะครับ ผมจะได้เจอ ผมร่าง V สักทีหนึ่ง อยากเจอกันไหมอ่ะ ผมอยากเจอทุกคนนะร่าง V อะครับ ก็ ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับผม บ๊ายบายครับ บ๊ายบายนะ อ๋อลืม บอกไปว่า คลิปทั้งหมดนี่คือเป็นความคิดเห็นส่วนตัวของผมทั้งนั้นเลยนะครับ มีอะไรไม่ชอบก็คอมเมนต์มาได้เลยนะครับ มีอะไรอยากติชมอะไรยังไงก็ คอมเมนต์กันมาได้นะ ขอบคุณครับ บ๊ายบาย บ๊ายบายนะครับ
No halo, baby, I'm the reason why hell's so hot.